สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาทำกล้วยจีจี้นะคะ วันนี้ก็รับบทโดยน้องสาวของเรานะคะ จะทำกล้วยจีจี้โชว์กัน ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วัตถุดิบก็เป็นกล้วย เป็นน้ำตาลทราย เป็นเกลือ ขั้นตอนแรกก็ขยำกล้วยให้ละเอียดนะคะ ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ กล้วยน้ำว้างงอมๆเอามาทำเมนูนี้อร่อยน่ารับประทานนะคะ ลองทำกันนะคะ แต่วันนี้พิเศษนะ เราไม่มีกะทินะคะ เราใช้นมสดเดนมาร์กในการทำนะคะ อ่า เราพูดชื่อยี่ห้อเลย เผื่อสักวันหนึ่งเดนมาร์กจะเมตตาเอ็นดูเราให้เราได้ร่วมงานกับเดนมาร์กสักครั้งนะคะ อ่ะ ใส่ไปเรื่อยๆ ค่อยๆหยอดอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมกันให้ดูกันนะคะ ว่าอร่อยน่ารับประทานขนาดไหนอันนี้คืออันที่ทำสุกแล้วร้อนๆนะคะ กล้วยของเราก็ใช้ไฟถ่านอ่อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับนะคะ สังเกตว่ากล้วยนี่ก็จะออกแนวฟูนิดๆนะ คาดว่าจะเป็นความหวานความงอมของกล้วยนะคะ ก็จะมีแบบเหมือนเป็นยีสต์ธรรมชาตินะคะ ที่ทำให้กล้วยฟูขึ้นมานะคะ เวลามาทำเมนูนี้จะอร่อยมากเลย ยิ่งถ้าถ้ากล้วยงอมมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งอร่อยมากเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยไหม อืม ใช้ได้นะคะเนี่ย ก็จะแบ่งให้สีนวลชิมด้วยนะคะ สีนวลอร่อยไหม ลงมากินเงียบเลยอะมันกำลังร้อนๆด้วยเนาะสีนวล ของแซ่บมันจะร้อนหน่อยนะจ๊ะลูก ก็ถ้าอร่อยสีนวลก็จะกินนะคะ สีนวลเป็นหมาที่กินค่อนข้างจะเลือกพอสมควรนะคะ อะไรที่ไม่อร่อยนี่ไม่เอาเลยค่ะ ไม่ทาน อันนี้แสดงว่าผ่าน บริ้ง สีนวลลูกแม่ อร่อยใช่ไหมลูก กลับมาที่กระทะนะคะ โอ้ สุกแล้วนะคะ น่ารับประทานมากเลย ก็กล้วยของเราใช้กล้วยงอมนะคะ ประมาณสองหวีนะคะ แป้งข้าวเจ้าประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณสามช้อนโต๊ะ เกลือประมาณสองช้อนชานะคะ สูตรนี้อร่อยกำลังดีแล้วค่ะ แล้วก็ใช้อ่านม จืด นมจืดประมาณเท่าไหร่น้องแม่ม
ประมาณ
ครึ่งกล่องถึงไหม
ครึ่งกล่อง
ประมาณครึ่งกล่องนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครจะดูคลิปเต็มแล้ววิธีทำก็ไปดูที่เอ่อช่องพรสุพรรณฟังนิยมอมตะนะคะ เป็นช่องของน้องสาวนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ พรสุพรรณฟังนิยมอมตะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน โชคดี ทักทายกันใหม่วันหลังนะคะ ขอให้โชคดีกันค่ะ